สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พัดมาแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นน้ำสลัดครีมค่ะ ตาเพียวฟู้ดค่ะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นน้ำสลัดสำเร็จรูปเลยค่ะ อันนี้เราสามารถใส่ได้ทั้งสลัด ใส่เบเกอรี่นะคะ ทำเมนูต่างๆได้หลากหลายเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ 1 ถุงมีปริมาณอยู่ที่ 1,000 กรัมนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ รสชาติดีอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาบอกโปรดีๆนะคะ จากเดิมปกติแล้วราคา 1 ถุงอยู่ที่ 99 บาท วันนี้ลดเหลือเพียง 66 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ส่งฟรีด้วยค่ะ ถ้ายังไงเห็นสินค้าในตะกร้านี่สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ของยี่ห้อเพียวฟู้ดค่ะ นี่ค่ะ สลัดก็ได้นะคะ สลัดต่างๆได้งานเบเกอรี่ใช้งานได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำสลัดตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสั่งมาแล้วยังไม่เปิดถุงนะคะ สามารถวางที่อุณหภูมิห้องได้ปกติ เก็บได้นานเลยนะคะ แต่ถ้ามีการตัดถุงใช้งานแล้วนะคะ รบกวนเก็บเข้าตู้เย็นที่อุณหภูมิ 1-10 องศาค่ะ ตรงนี้สามารถเก็บได้นานหลังจากที่มีการใช้งานแล้วถึง 6 เดือนเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าสนใจลองสั่งซื้อทานได้นะคะ หรือถ้ายังไงถูกใจคลิปนี้ฝากกดถูกใจนะคะ ถ้าเคยทานแล้วคอมเมนต์มาให้เพื่อนๆทราบนิดนึงนะคะ กดบันทึก กดแชร์ แล้วกดรีโพสต์ให้พัดด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาสินค้าดีๆ อร่อยๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะ
เรื่องของเราก็คือได้